สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับต้นเฟิร์นข้าหลวงกันนะคะ จริงๆแล้วเฟิร์นข้าหลวงมีทั้งหมด สามสิบแปด สายพันธุ์ค่ะ อาทิเช่น เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย เฟิร์นข้าหลวงคอบรา เฟิร์นข้าหลวงญี่ปุ่น เฟิร์นข้าหลวงแคระ เฟิร์นข้าหลวงจักรพรรดิเป็นต้นค่ะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นจะมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ไม่มากก็น้อย บางแบบก็กระโดดไปเลย แต่การดูแลนั้นก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่เราเลือกสายพันธุ์ตรงตามจริตของเราแล้ว คราวนี้เราลองมาเรียนรู้วิธีการปลูกต้นเฟิร์นข้าหลวงกันสักหน่อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลย เพราะเจ้าเฟิร์นข้าหลวงชอบความชื้น ไม่ชอบแดดแรงๆ ดังนั้น ปลูกในที่มีแสงแดดรำไรรำไร ดูแลรดน้ำให้ชุ่มอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ต้นเฟิร์นข้าหลวงของเราก็พร้อมจะเติบโตและเป็นพุ่มไม้ประดับสีเขียวสวยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับการเพาะสปอร์เฟิร์นด้วยวิธีเลียนแบบธรรมชาตินั้น วันนี้เราจะมองหาต้นแม่พันธุ์หรือต้นที่มีใบแก่และแห้ง ซึ่งเราจะสังเกตได้จากสีของสปอร์ที่เป็นผงสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ เมื่อใช้มือจับดูนะคะ ตรงสปอร์จะหลุดติดมือมา หรืออาจจะใช้แว่นขยายส่องดูจากปากของสปอร์ก็ได้ค่ะ หากพบว่าปากสปอร์เปิดดีแล้ว แสดงว่าสปอร์นั้นก็แก่เต็มที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้ หรือใบที่มีสปอร์แก่แล้วให้ตัดใบเฟิร์นเก็บไว้ในซองจดหมาย หรือถุงพลาสติกใสก็ได้นะคะ ปิดผนึกให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้สปอร์ปลิวหายไปตามลมค่ะ จากนั้นก็ให้นำสปอร์ไปเพาะ ด้วยอุปกรณ์ที่เราได้เตรียมมาไว้แล้วค่ะ และเราอยากจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ในอุปกรณ์เพาะของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้นเฟิร์นของเราเนี่ยจะเติบโตได้เร็วที่สุดนั่นก็คือใช้พีทมอสค่ะ ติดตามการขยายพันธุ์กันได้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ